คุณเห็นคนที่มันผมไหมเขาคือคน,คนตั้งตัวตั้งตั้นให้เราแบบมาเป็นเขาสุด Could you tell the name of the quang nặc sập quang nặc sập. nó ở trong trường University, really nó ở trong trường alright? Can we go back right now? học. nó ở trong 재미없어요. 진짜 재미없어. 진짜 재미없어. Nothing. 진짜 재미없어. I want t go back. 지금 지금 너무 못생겼어 너무 못생겼어언니 were climbing the fountain. w h w h do you care about you? You r 괜찮아요. เราม o เต i ร์ยุ like bad now ด o ดูแบด oh my god ทุกคนทางมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่พื้นแบบนั้นนะมันเป็นพื้นดินที่มันแบบภูเขาเลยอะมันจะพยายามโอ้มันสามชั่วโมงนี่ว่ะเฮ้ยสามไม่คิดว่ามันจะเป็นเขาขนาดนี้นึกว่ามันจะเป็นคล้ายๆน้ำซานอะแต่ว่าแล้วสามชั่วโมงไม่ไหวนะ only three hours three hours <laughs> oh my God. Ah one and a okay Can we just go back? We can change our mind right now and can we go uh, I think this one I think this one and parsley Ubuntu อันนี้อันนี้อันนี้โอเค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 โอเ이거เคโอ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 เค이거เคเเคเคเอ ก็ต้องไปใส่คนนั้นน่ารักมากเฮ้ยน่ารักมากเลยว้าวใี่ถ้าเป็นไทยนี่ไม่ต้องพูดถ <c oughs> ึงไม่อยากขึน้นเรือจริง โหทางเดิมมันม an, ันก okay, ็เร um, ิ่มดีขึ้นแต่ว่าเห็นอย่างนี้ก็อุ้ยเดินยากอยเหมือนกันโอเคย่ชิาเกดี๋ยวจะพมเทุกค่ฟเดาเสีเียงหอบก็้จะรู้ว่าเรางเหนื่อยมางและดีคยวอ่ล้งเันี่แแอนาเม่พล้ยม โอเคขึ้นป็นไ How far a n น i e you can say hi Wow ทุกคนดูสนุกนะคือทุกคนคือคนที่มาเดินที่เนี่ยเขาอุปกรณ์เขาพร้อมมากเว้ยมันมีทั้งแบบไม้ที่ช่วยปยุงเดินแล้วก็แบบการแต่งตัวอะไรเงี้ยมันพร้อมแต่เราเนี่ย ตังด้วยมาก็ไม่รู้นัอยวีว่เราป่เดน่นีหเันน้ยวถ้าเป็นประเทศไทยนี่คือตายไปแล้วเพราะร้อนมากแต่ที่นี่ยังแบบอากาศดีชิิกโอ้ว้าว,ว,าว oh my god Did you can say anything it's fun <laughs> <laughs> i love it okay I, I love it too i love nature Fresh. less people less cars less happiness ah uh, no no <laughs> Just pour to see the sun. If you lost here, oh I was here too. Let me see here, Luna. Let me go here, Luna. Oni, so I don't have to ask you the permission to like show your face on camera. You Every time. Did you Did you watch the For new video. the Namsan video? Hopefully. I know. Yes, I did. อือเรนร้านบาร t บีคิวร้านตอเส็จมองลุกชิคนท็่น่าไว้คอยคอยคอ i t อยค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  t e คอยค i I e a ยคออยอยคออ อยู่ที่นี่ค่ะทุกคนตอนนี้รุ้นอยู่อย่างเดียวว่าขอให้ข้างบนนั้น

이쪽은 얼음물, 저거 얼음물. 얼음물, 얼음물, 얼음물. 얼음. 네. 그거 쇼룸. 얼음물. 이거? 아니, 얼음. 큰 시장 힘들어요? 이거 괜찮아요? Are you 괜찮아니야? Are you okay? c u z I'm so o k a y <laughs> You didn't. You didn't listen to it. I already sent you the song. I d i d You didn't. Oh my god. <laughs> u đồ So I sent her um, the music video, like Tigger's debut song called um, Are You Okay? I just the, the hot just clear. So are you okay? Because I'm not. Uh, not okay. <laughs> oh, you cannot sing it because now you're not okay. Tigger, <laughs> can you love a promo thing? Hey, no, no. Are ว้าวไม่เห็นซิตี้วิวด้วยจ้าว้าวสวูส้ๆนะทุกคนโอเคเพื่อนอยากขึ้นไปดูโฟโต้สปอตเราก็ต้องขึ้นจิครับลอยแลครทัจ้าโหสีก้อยโฟนสวยกว่าแบบแค n น n เยอะเลยเฮ้ยสวยมากนะอันเนี้ยเฮ้ยอันนี้จริงจังโอ้หอันนี้สวยจริงุย เพื่อนบอกว่าส่งสัญญาว่ามันดีมากเพื่อนบอกคขำๆๆแล้วก็ไปสิครับเฮ้ยแล้วมันขึ้นขึ้นยังไงขึ้นไปเท่าไหร่นะตอนลงเ่ยลงไงวะขึ้นก่อนขึ้นให้ได้ก่อนเฮ้ยมันแปลกๆเฮ้ยมันแปลกๆออเคโอ h my god uh, You uh, so yeah. guys Wow this Oh my god This is so good มันมีวัดตรงน,นั้นด้วยอะแต่ว่าเราขอโทษว่าขอไม่ไปได้ไหมมันไม่ไหวแล้วคือถ้าไปตรงนั้นอีกก็แบบทุกคนเพื่อนบอกว่ามีสวนสนุกนอยู่ตรงนั้นด้วยดูดิที่สวนสนุกเว้ยแตบบ่ไม่รู้ว่าสวนสนุกอะไรเล k อ๋อาอาจจะเป็นรอคเตอร์หรือเปล่าเพราะมันมีแม่น้ำ Come h ล r e Look at the frog <laughs> เย่ฟันนอลี่วอย going down ว้าวทุกคนขอโทษในความกล้องสั่นจริงๆเพราะว่ามันมันต้องกล้องสั่นหน่อยแหละเพราะมันเป็นภูเขาอะ่ะโอุย้ยคุณแอนไปถึงเร็วมากคุณแอนเร็วมากวุ้ยแสงสวยมากเลยเนี่ยว้าวเจ๋อโอ้ยจอ,อ,อัอนปเจป๋อ โอเคเรา going u t again กำลังไปที่จุดที่แบบเป็นแบบจุดพีคของ mountain นะคะคือมันเหนื่อยมากทุกคนมันไม่ใช่แบบมาแบบเล่นๆนะแล้วนี่เพื่อนบอกว่าไอ้ภูเขาเนี่ยสำหรับคนเกาหลีคือไม่ใช่แบบไม่ใช่ภแบบูเขาที่ยากเป็นภูเขาที่แบบเป็นขั้นเลเวบง่ายๆแต่ฉันแบบไม่ง่ายนเ้ยฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วพอมาทำไม่ไ,มไหวว่ะโอ๊ย i think the downstairs is better for, to be honest the, the downstairs the first one is better for me you go on your To be honest, <laughs> I don't think there's. I don't know. <laughs> just my opinion. I don't know. I just <laughs> feel that. Lower level. If I don't want to see this, I don't have to come up. Okay. Okay. We're going down now. Like for real. Yeah, yeah. For real. For real. <laughs> <laughs> uh, okay. She's buying something. Oh. <laughs> กคือยังมั้งว้าวเป็คนที่สดใสล่าเดินเวอร์ let's go ลงแบบจริงจังลงจริงจนะขาแบบลงจริงจริงผมไม่แบบไม่เฟคแบบคือโกหกมาหลายรอบแล้วที่บอกว่าจะกลับก็คือไม่ได้กลับตลกอ่ะอุ้ยพี่ฮงกี้พฮงกี้ตอนนี้คือเห็นเครื่องบินเวลาแล้วประมาณ4-5ลำที่บินผ่านเนี่ยทุกคนเราจะไม่เห็นเรามันเล็กบายบายแต่เอาเทน Bye bye to the mountain. Bye bye. Bye bye to bye every mountain. Every mountain. Every mountain. Oh, one, one, one person gone. Oh, we lost yeah. one person. Yeah. Turn turn. Let's find. Let's find. Oh, the Wow. Oh. Oh, Pianki again. Could Pianki come? Are we near the airport? โน่แอร์พอติสเวสต์คิมพูลอันนี้ say it again คิมพูลคิมพูลทุกคนดูทางขากลับดิคือแบบต้องช่วยกันะเพราะว่ามันแบบทางมานลำบากมากอนี่คืออยู่นานมากกั้นะเพราะแบบ ด้วยออนนี่ออนนี่เขา,าสไลด์ลงยหลายครั้งแล้วเนี่ยคือมันแบบอันตรายมากทุกคนต้องใส่แบบชุดมาให้พร้อมนะอย่าใส่แบบเราคือแบบถ้าจะมาคือต้องเตรียมพร้อมจริงหรือไม่มันอาจจะมีทางอื่นให้ลงแต่ว่าเราไม่รู้ไง okay, okay. นี่คือต้องช่วยกันอยู่ <Okay. S 1> ส่วนกลุ่มข้างหน้าก็คือไปกันแล้วเพราะว่าแบบเขาเขาโอเคไงแต่ว่าพี่คนนี้เขาเจ็บไม่ปไปแล้วเขา้เขาไปได้นี่มันน่าก,กลัวมากโอเคถ่ายมาให้ดวยเฉยเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหาร <Okay. S 1> จุบ๊บ คือตลกมากเราเดินลงมาก็คือยังไม่ยังไม่ถึงร้านอาหารเลยแล้วก็แบบ oh, มาเจออุ้ยมาเจอแบบตู้กดก็ต้องซื้อมากินนจ้า <laughs> มันโฟกัสคุณแอนอะ <c oughs> ช่าหมเถอะมันคือโนช็อกโกแลตทุกคนสิดยอดนั่นทาวส์นนด it's first coffee you see the way she sits <laughs> now she's like, ah. First coffee. <laughs> the day is starting now. <laughs> <laughs> she starts smiling. And <laughs> wake up. Why didn't you buy coffee earlier? Yeah. At 7-Eleven. <laughs> Next time we know. Okay. I just need a. coffee. Mm, just give her coffee. Mm. We'll keep coffee in the bag, you know, and then give her <laughs> like a kid. <laughs> so I will wake up. Yeah. <laughs> so we're going to Hongdae. Oh. Okay. <웃음> <Again>. <웃음> Or, everyday h o n d a e v e r y d a y Hongdae. b u h o n d a e h a o h my g o d b u think. I h a s n o t h i n g I think. think. I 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 t h i n e I think. I think. อัี้กินโอ้ยอยชอบมากอ้ยชอบกโอ้ยอบมาก้ยชอบมกโอ้ยชอบมา้ยชอบมากโอ้ยชอบมากโอ้ยชอบมากโอ้ยมากโอบมาอยชอบมาก้ยชอบมากโอ้ยชอบมากโอ้ยชอบมากโอ้ยอบมาโอ้ยชอบมาอ้ยชอบมากอ้ยนอบมากโอ้ยช่บมากโอ้ยชอากโอ้ยชอบมากโ้ากโอ้ยอบมอ้ยชอบมากโอ้ยอบกโอ้ยชอบมากโอ้ยชมากชอบมา้ากโอ้ยอบมากโอ้ยชบมอ้ยอบมากโอ้ยกโอ้ยชอบมากโอ ต้องต่อคิวประมาณ3-2 3คิวกว่าจะได้อันนี้ look so good really แต่ว่าเราไม่เคยถ่ายฮองแดงให้ทุกคนดูเลยเพราะว่าเรามาทุกวันจนแทบทุกวันจริงๆเพราะเดินเล่นไงนแล้วเราไม่ได้ถ่ายอะไรคือเราเดินจนเบื่อแต่เดี๋ยวถ้าวันไหนมี <c oughs> คอนเทนต์จะถ่ายแบบวแบบันนี้เราก็มากินข้าวที่ฮองแดงก็เห็นแวบทุกคนได้เข้ามาในร้าน <c oughs> ได้เข้ามาในร้านแล้ว <c oughs> นั่นเป็นบุฟเฟ่ต์นะทุกคนเราต้องไปตัดให้เลือกซุปมีซุปหลายอย่างเลยทุกคนเราจะถ่ายแค่นี้นะเราจะต้องไปกินข้าวเราเหิวมากยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าวันนี้ประมาณอส่งขึ้นกว่าแล้วไปกินข้าวกันนะ Another, you can catch. Too hot, everyone. We're going bye bye, by bye bye. Bye bye. Cham kuman. Bye bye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 . Bye kind of <laughs> oh. Could you say, could you say, like, อรจะถึงวะโอคนเลยทุกคนชอบมากกับการนะาะ 여기. Yep. Oh, oh, oh. okay. okay. Sayin. See you as s h i t 오늘은 여기까지 oh. <laughs> I heard this s o m e w h e r o r a n s h e e t e r her. 생각은 <laughs> 다모든 <laughs> <laughs> ทุกคนคือเราไปในวันเสาร์ใช่ป่ะล้วเนี่ยวันจันทร์แล้วอะทุกคนย <group> oh ังเป็นิงอยู่เลยโอ้โหแบบไม่เป็นใจเลยอะไม่เป็นใจเลยคืออีอี